สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่คราวที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราเรียนมาเกี่ยวกับเรื่องของ อ่ะฮะ ตีวัยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของดาวครองวัย ซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ของการเรียนโหราศาสตร์ ซึ่งนะคะดาวครองวัยเป็นช่วงวัย เพราะว่าตีวัยเนี่ยเป็นช่วงของวัยแบ่งเป็นช่วงวัยวัยละ ยี่สิบห้า ปีนะคะวัย ยี่สิบห้า ปีแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงละ แปด ปี สี่ เดือน แต่วันนี้เราจะมาเรียนของเรียกว่าดาวครองวัย ดาวครองวัยเนี่ยเป็นตำราของนะคะ อ่ะ แล้วก็มา ก็ขอบคุณนะคะ บรมครูครูอาจารย์ท่านที่ท่านทำตำราไว้นะคะ อ่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องดาวครองวัย นะคะ เป็นตำราของอาจารย์ประยูรนะคะ อาจารย์ประยูร นะคะ นามสกุลอุลุชาตะนะคะ อุ ลุ ชา ตะแบบนี้นะคะ อ่า หรืออาจารย์ภูหลวง นะคะ เราเอาตำราของอาจารย์ภูหลวงมา ทำนะคะ ดาวครองวัยเนี่ยจะแบ่งเป็นนะคะ ไม่เหมือนกับตีวัย ถ้าตีวัยเนี่ยจะแบ่งเป็น แปด ปี สี่ เดือน แต่ช่วงดาวครองวัยเนี่ยเขาเอาอ่าน อ่านมาจากในเรื่องของตนุเกษตร ซึ่ง ซึ่งเราเคยบอกนะคะว่าตนุเศษ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้อย่างนี้นะคะ ทบทวนให้นะคะ สมมุติว่า สมมุตินะคะว่า อ่า อันนี้ไม่ใช่เรือนเกษตรนะคะ อ่า สมมติเรือนไปแบบนี้นะคะ สมมติว่า ตนุเกษตร ตนุเศษเป็นหกใช่ไหมคะ ตนุเศษเป็นหกนะคะ เราใช้คำนี้ ตนุเศษเราใช้ตัวนี้นะคะ ตนุเศษนะคะ สัญลักษณ์ของเขา นะคะ ตนุเกษตรนะคะ เราใช้ตัวนี้นะคะ เขาใช้คำว่าตนุเกษตร นะคะ ตนุเกษตรขอโทษที คือดาวนะคะ เจ้าเรือน ที่ ตนุเกษตร ที่ตนุเศษ สถิตอยู่ นะคะอย่างเช่นนะคะดาวตนุเศษนะคะอยู่ที่พุธ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะตนุเศษอยู่ที่พุธเดี๋ยวครูใช้ตัวสีแดงนะคะตนุเศษอยู่ที่พุธนะคะตนุเศษเป็นศุกร์เพราะฉะนั้นดาวตนุเกษตรนะคะ คือดาวเขาเรียกว่าดาวไส้ในชะตานะคะจะเป็นเรือนพุธเพราะว่านี่คือเดี๋ยวครูเสียเขียนให้นะคะว่านี่คือเรือนของใครนี่คือเรือนพระอาทิตย์ พระพุธนะคะพระจันทร์ พุธนะคะแล้วก็ศุกร์ อังคาร นะคะพฤหัส ราหู นะคะเสาร์ พฤหัส อังคารแล้วก็ศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วนะคะว่าตนุเศษเขาคือตอนที่เราหาตีวัย เราเอาจากดาวเจ้าเรือน ที่นะคะ ที่ตนุเศษอยู่แล้วตั้งเป็นตนุตอนนั้นที่เราทำในเรื่องของการหาตีวัย แต่นะคะดาวครองเรือนนะคะเรา เราจะหาดาวจากไหนก็คือหาจากตนุเกษตรนับเป็นช่วงอายุไปนะคะอ่ะเรามาต่อไปเลยนะคะ ดาวครองวัยจะต่างกันที่ไม่เหมือนกับที่ในเรื่องของตีวัย ดาวครองวัยเนี่ยจะแบ่งเป็นอะไรเขาบอกว่าแบ่งเป็นช่วงๆของวัยโดยใช้นะคะตนุเกษตรและตนุเกษตรจรนะ เรารู้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าในการเรียนโหราศาสตร์นี่คือเบื้องต้นครูต้องสอนให้รู้ แต่พอไปในเชิงลึกแล้วเราจะไปเรียนในเรื่องของเชิงพยากรณ์กันนะคะเราค่อยไปเรียนตรงนั้นในห้องที่ครูเปิดสอนนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูนะคะว่าดาวครองวัยนะคะอ่ะดาวครองวัย เดี๋ยวครูลบตรงนี้ออกนะคะอ่ะหนูจะได้รู้กัน อ่านะคะอ่า ดาวครองวัย แบ่งเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ปี นะคะ เท่ากับดาวจันทร์ นะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ปีเป็นดาวจันทร์นะคะ สิบหกถึงสิบแปด ปีนะคะ ครูเขียนว่าปีดีกว่า นักศึกษาจะได้ไม่งง นะคะ เท่ากับนะคะ ดาวราหู นะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปี นะคะ คือดาว ศุกร์นะคะ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ปี คือดาวพุธ นะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ปี คือดาวอังคาร ยี่สิบเจ็ด ถึงยี่สิบเก้า ปีนะคะ คือดาวอังคาร นะคะ สามสิบ ปีถึงสามสิบห้า ปี คือดาวเสาร์ นะคะ แล้วก็ สามสิบหก ถึงสี่สิบห้า ปี นะคะ เป็นดาวพฤหัส นะคะ สี่สิบหก ปีถึงหกสิบ ปีนะคะ คือดาวพระอาทิตย์ หกสิบเอ็ด ปีถึงเจ็ดสิบห้า ปี นะคะ เป็นดาว ดาวเกตนะคะ เจ็ดสิบห้า ปี เจ็ดสิบหก ปีถึง infinity นะคะ นะคะ เป็นดาวมฤตยู นะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าดาวครองวัยกันนะคะ เขาบอกว่าช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ปีเป็นดาวจันทร์ นะคะ เป็นดาวจันทร์แปลว่าวัยแห่งความเริ่มต้นนะคะ เป็นวัยแรกเกิดตั้งแต่เกิดมาเลยจนถึง สิบห้า ปีนะคะ เขาบอกว่าวัยนี้เป็นวัยที่แรกเกิดและเป็นวัยเริ่มต้นซึ่งวัยที่กำลังเรียนลักษณะนี้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นวัยหนึ่งวัยหนึ่งถึงสิบห้า ปีเป็นดาวจันทร์ คือเรียกว่าวัยเริ่มต้น นะคะ หรือวัยเรียนนะคะ ส่วน สิบหกถึงสิบแปด ปีเนี่ยเขาเรียกว่าวัยคะนองนะคะ วัยคะนองเป็นวัยแห่งวัยรุ่น วัยคะนองวัยรุ่นนะคะ วัยตั้งใจเรียน วัยตั้งใจเรียนแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความประพฤติ อ่ะ เพราะฉะนั้นพอช่วงวัย สิบหกถึงสิบแปด ปี ทำไมถึงเป็นวัยคะนอง เพราะว่าช่วงนี้เป็นวัยที่พอเหมือนกับว่าพอที่เราเรียน เวลาที่เราเรานึกอย่างนี้เลยนะคะ เวลาที่ตอนที่เราเรียน ตอนพอเราจบ ถึงป หก ป เจ็ด นะคะ ปมหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะ พอจบป หก เราก็คิดว่าเราน่ะ นะคะ เป็นเริ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มไปเริ่มไปเรียนตอน สิบหก แปลว่าตอนช่วงมหนึ่งถึงมสาม เราจะรู้สึกว่าช่วงช่วงนี้เราจะเริ่มโตแล้ว พอช่วง สิบหกถึงสิบแปด แปลว่าช่วงนี้พอช่วงเราที่เราจะเข้าระหว่างระหว่างวัยรุ่นกับเป็นแบบช่วงวัยเด็ก วัยเด็กแล้วเป็นวัยรุ่นนั่นคือถึงว่าช่วงนี้จะเป็นที่ช่วงบางทีเด็ก ประมาณมสอง มสาม ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่วัยคะนอง บางบางคนเด็กช่วงนั้น เด็กช่วงนั้นบางทีบางคนตั้งใจเรียนเลย แต่บางคนช่วงนั้นเด็กอาจจะเกเร บ้าง แบบติดเพื่อนบ้าง เพื่อนพาไปเที่ยวบ้างลักษณะนี้หรือไปไปหนีโรงเรียนโดดโดดโรงเรียนหนีเที่ยวลักษณะนี้คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำให้บางบางบางคนนี่เป็นวัยที่ตั้งใจเรียนมุ่งมานะเลย แต่บางคนเนี่ยเรียกว่าเพื่อนพาไปเกเกเรเลยลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นช่วงแห่งวัยคะนอง เป็นบางคนตั้งใจเลย บางคนเนี่ยแบบเป็นเด็กพวกอ่าไม่ไม่เรียนเลยลักษณะนี้แบบไม่เรียนและลักษณะนี้นะคะอ่าแล้วเราไปดูนะคะวัยสุข วัยสุขเป็นวัยแห่งความรัก ทำไมถึงเป็นวัยแห่งความรักนะคะ เพราะว่าวัยสุขเนี่ยเป็นวัยที่เรียกว่าเป็นวัยความเชื่อฟังนะคะ เป็นวัยความเชื่อฟัง เป็นวัยแห่งความรักนะคะ แล้วก็มีเคารพการเชื่อฟังกันนะคะ ในเรื่องของความรักต่างๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการตั้งใจเรียนไหม ก็แปลว่าช่วงนี้เป็นความตั้งการตั้งใจเรียนด้วย ช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ช่วงนี้กำลังเรียนกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ช่วงที่เราเข้ามหาลัย ช่วงที่เข้ามหาลัยเนี่ยเป็นพอเรียกว่าบางทีเป็นน้องเฟชชี่น้องใหม่ แล้วก็ลักษณะแบบบางทีอาจจะมี puppy love ลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเริ่มแบบเออเริ่มตั้งใจเรียนไหมเพื่อเขาว่ามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจว่าจะให้จบบางคนแบบมุ่งมั่นในเรื่องของการตั้งใจเรียนว่าฉันจะจบปีนี้ให้ได้ หรือพอระหว่างก็ระหว่างว่ามีความรักระหว่างเรียน เพราะว่าบางทีเรียนไปด้วยก็อาจจะมีเขาเรียกว่า อ่ามีความชอบ มีมีเขาเรียกว่า puppy love ฉันรู้สึกเริ่มมีความรักลักษณะแบบนี้นะคะอ่าเราไปต่อนะคะวัยพุธคือวัยบัณฑิต นะคะก็คือวัยบัณฑิตวัยแห่งการทำงาน นะคะ คือวัย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บางคนนะคะบางคนไปเรียนต่อ บางคนที่ในพื้นฐานดวงชะตาเขาเราต้องไปอ่านพื้นฐานดวงช่วงบางคนเนี่ยอาจจะจบแล้วไปเรียนต่อแต่ว่าพอบางคนจบแล้วอยากทำงานมีความรู้สึกว่าอยากหารายได้รู้สึกว่าตัวเองโตแล้วบางคนคิดอย่างนี้นะคะช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก รู้สึกว่าตัวเองโตแล้วบางคนบอกว่าพ่อแม่บอกว่าเฮ้ยเรียนต่อไหมไม่เรียนไม่เรียนจะจะทำงานช่วงนี้เป็นช่วงที่พอจบแล้วอยากทำงานก็เป็นวัยที่แบบว่าจบแล้วแล้วก็เป็นวัยที่แบบเริ่มอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะอ่าพอเป็นวัย ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นวัยเริ่มต้น นะคะเป็นวัยเริ่มต้น วัยฉกรรจ์ ในหน้าที่การงาน วัยนี้นะคะตอนช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า เป็นวัยที่พอเข้าไปทำงานแล้วมันมีไฟอ่ะ อืมตอนครูตอนช่วงนี้เหมือนกันตอนที่ครูทำงานช่วงนี้เหมือนกันโอ้ครูมีไฟมากช่วงนี้ทำงานนะไม่นอนสามวันสามคืนก็ได้เลยเพราะเป็นความที่เป็นวัยที่มุมุทะลุมุแบบมุงานที่เขาบอกนะคะว่าอังคารเนี่ยมุทะลุดุดันหรือกล้าแรงแข็งขยันแปลว่าเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ขยันมากเลยขยันเพื่ออะไรเพื่อแบบตั้งหาแบบอยากได้เงินน่ะพอเขาเรียกว่าเป็นวัยแห่งการเริ่มต้นเพราะว่าพอเริ่มต้นเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นวัยแห่งความแบบมีไฟอะค่ะอยากทำงานลักษณะนี้เป็นวัยขยันมากเลยนะคะพอไปสามสิบถึงสามสิบห้านี่นะคะเป็นวัยดิ้นรนแล้ว นะคะ มันจะมีแต่ละช่วงวัยวัยดิ้นรน นะคะแล้วก็เป็นวัยที่มีความรับผิดชอบ นะคะรับผิดชอบ สำเร็จหน้าที่การงาน ช่วงนี้ สามสิบถึงสามสิบห้า สังเกตไหมคะว่าเสา เสาคืออะไร เสาคือการวางแผน เสาคือแผนต่างๆ เพราะฉะนั้นวัยนี้จะเป็นวัยที่เรียกว่าเป็นวัยแห่งการดิ้นรน ดิ้นรนเพื่ออะไร เพื่อหา หาในเรื่องของหนึ่งเลยรายได้ สองคือหาในเรื่องของสุภะในเรื่องของความเจริญ หาในเรื่องของลาภของผล ลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาช่วงนี้เป็นช่วงที่วัยที่กำลังรู้สึกว่าอยากอยากมีอนาคตที่ดี อยากสร้าง อยากสร้างหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วเป็นวัยแห่งวางแผนว่า ถ้าเราแค่นี้แล้วเราจะไปทำงานที่ไหนดี วางแผนละเกี่ยวกับเรื่องความเจริญ เอ่อ ถ้าเราทำงานที่นี่ตำแหน่งหน้าที่การงานจะขึ้นไหม จะสูงขึ้นไหมลักษณะนี้ มันเป็นช่วงแห่งเรียกว่าแห่งวัยแห่งความเจริญรุ่งเรืองลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ แล้วเป็นวัยที่เริ่มมีความรับผิดชอบ พอเป็นวัยพฤหัสเนี่ยนะนะคะเป็นพอ สามสิบหก ปีถึง สิบห้า ปี คือวัยพฤหัส วัยพฤหัสเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัยแห่งความสุขุม นะคะ พอช่วง สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มมีฐานะดีขึ้น ในเรื่องของอะไร ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ เริ่มขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของบ้าน แล้วก็มีความละเอียดรอบคอบไหม มีความรอบคอบขึ้น เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็น ลองให้คิดถึงเขาเรียกว่านิยามของพระรหัส พระรหัสเนี่ยคือครูบาอาจารย์ แปลว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยใช้อารมณ์ แต่จะใช้ในเรื่องของความคิด แล้วก็ในเรื่องของปัญญามากกว่า ก็แปลว่าการมีความละเอียดรอบคอบขึ้น มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้หลักการงานต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะคะอ่าพอเป็นวัยพระอาทิตย์เป็นวัยที่มีเกียรติ สี่สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีนะคะ เป็นวัยพระอาทิตย์ วัยแห่งการมีเกียรตินะคะ วัยของเกียรติยศ วัยฐานะ แล้วก็วัยชื่อเสียง นะคะ เป็นวัยฐานะแล้วก็วัยสำเร็จ แปลว่าพอเริ่ม สี่สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีเนี่ย สังเกตไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย วัยแต่ละวัยก็จะเริ่มดิ้นรน พอเริ่มเริ่มมีฐานะดี แปลว่าเริ่มสร้างตอนพอช่วง สี่สิบหก สามสิบหก แปลว่าเริ่มอยากหามีในเรื่องของอยากมีบ้านมีช่องมีรถ พอ สี่สิบหก ถึง หกสิบ ปีเนี่ย แปลว่าเริ่มฐานะเริ่มมั่นคงแล้ว มีบ้านและมีรถและนะคะแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีละมีลูกน้องมีบริวารต่างๆและลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแต่ละช่วงวัยของเขาอ่ะพอ วัยหกสิบเอ็ดปีถึงเจ็ดสิบห้าปีนี่เขาเรียกว่าวัยเข้าวัดนะคะวัยเข้าวัดวัยสงบวัยพักผ่อน นะคะ พอเริ่มหกสิบเอ็ดปีถึงเจ็ดสิบห้าเห็นไหมคะว่าเวลาที่เราทำงานตรงนี้เริ่มฐานะมั่นคงตอนหกสิบพอหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าตอนนี้เป็นวัยที่เรียกว่าเกษียณ เห็นไหมคะบางคนเกษียณอายุบางคนก็อยู่อยู่บ้านเฉยๆแต่ว่ามีเกียรติมีฐานะก็คือในเรื่องของเรียกว่าสมในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีและทุกอย่างมีครบหมดแล้วนะคะมีลูกน้องมีบริวารทุกอย่างและเคยมีมาหมดแล้วแต่ตอนนี้เป็นวัยที่อาจจะต้องท่องเที่ยว บางคนท่องท่องเที่ยวบางคนก็ไปวัด ไปปฏิบัติธรรม นะคะเป็นวัยรีแลกซ์สบายๆลักษณะนี้เป็นวัยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนนะคะต้องไปดูก่อนว่าในดวงกำเนิดของเขาเขาเรียกว่ากรรมเก่าบุญเก่าของเขาเกิดมาเขาสร้างอะไรบารมีมาหรือเปล่าหรือว่าในพื้นชะตาดวงบางคนเนี่ยเกิดวันเดียวกันแต่ทำไมคนนี้รู้สึกว่าสูงส่งเหลือเกินแล้วทำไมคนนี้ทำไมถึงแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินเราต้องไปดูก่อนนะคะว่าตอนที่เขาเกิดมาพื้นเพฐานะที่บ้านเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าบางคนรวยรวยของไหนรวยของระดับอ่าคนคนรวยคนรวยกับคนจนไม่เหมือนกันลักษณะนี้บางทีก็ฉันมีหนึ่งร้อยฉันรวยแล้วรวยแล้วในของใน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 หมู่ของเขาเขาว่าอุ้ยคนนี้รวยจังแต่รวยในระดับของกลางๆบางคนเนี่ยก็คือรวยระดับสูงเลยลักษณะนี้ รวยการรวยการจนเนี่ยไม่เหมือนกันต้องไปดูว่าพื้นเพที่ไปอยู่ในอยู่ตรงช่วงไหนของชีวิตเขานะคะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยไปดูของวัยมนุษย์ยู วัยมนุษย์ยูนี่คือเป็นวัยแห่งความเจ็บปวด วัยบั้นปลายชีวิต นะคะวัยแห่งความบั้นปลายชีวิตวัยเข้าวัดวัยแปลว่าวัยวัยเนี้ยเป็นวัยแห่งการเข้าโรง เข้าโรงแปลว่าวัยแห่งการเจ็บป่วยนะคะหรือว่าเข้าวัดเข้าวาเข้าวัดเข้าวาไม่เหมือนกับเข้าวัดเข้าวาตอนหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้านะคะ วัดเข้าวัดเข้าวาตอนหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยไปแปลว่าการเข้าวัดเข้าวาไปฟังเทศน์ฟังธรรมมีความมีความสบายใจแต่วัยนี้แปลว่าวัยแห่งการเจ็บป่วยวัยเข้าโรงพยาบาลหรือวัยเข้าวัดคือหมดอายุไข แล้วลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราให้รู้ก่อนนะคะว่าในช่วงของดาวครองวัยของเขาเนี่ยมันแต่ละช่วงแต่ละช่วงวัยของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเราอ่านจากไหนนะคะให้รู้นะคะเพราะว่าอ่านเวลาที่ไปตอนนี้เราให้รู้ก่อนว่าเวลาที่เราอ่านเราอ่านจากดาวเจ้าเรือนของที่ตนุเศษอยู่นะคะเป็นดาวครองวัยแล้วเริ่มไปนับหนึ่งอายุหนึ่งปีที่ดาวอังคารลักษณะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็มีการหาตนุเศษตนุเกษตรทุกปีนะคะนั่นหมายถึงว่าเราจะเริ่มไปเรียนในเรื่องของเชิงลึกๆเข้าไปนะคะก็สรุปว่าในช่วงดาวครองวัยนะคะเป็นตำราของอาจารย์ประยูรนะคะอุลุชาตะหรือตำราของอาจารย์ภูหลวงนะคะซึ่งใน หนึ่งถึงสิบห้า ปีเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าของเป็นดาวครองเรือนและเป็นวัยเริ่มต้นเป็นวัยแห่งการเรียนรู้นะคะซึ่งเด็กๆพอวัย สิบหกถึงสิบแปด เป็นวัยคะนองเป็นวัยรุ่นนะคะบางคนติดเพื่อนบางคนเกเรแต่บางคนแบบตั้งใจเรียนเลยนะคะแล้วก็วัย สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปีเป็นวัยสุขเป็นวัยแห่งความรักนะคะเป็นวัยแห่งการที่เริ่มมีความรักแล้วก็เริ่มเรียนเขาเรียก puppy love เรียนไปด้วยแล้วก็มีมีความรักไปด้วยลักษณะนี้นะคะแล้วก็ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก แปลว่าเป็นวัยบัณฑิตแปลว่าจบแล้วบางคนจบปริญญาโทจบแล้วบางคนอยากหารายได้อยากทำงานลักษณะนี้นะคะแล้วก็เป็น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ปีเนี่ยคือวัยอังคารเป็นวัยเริ่มต้นเป็นวัยแห่งความขยัน ที่ครูบอกว่าตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยตอนช่วงนั้นโอ้โหขยันมากเลยเพราะว่าไปดาวอังคารอังคารคือกล้าแรงแข็งขยันตัวลุยมากเพราะอยากได้เงินอยากได้เงินลักษณะแบบนี้นะคะพออายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเป็นวัยแห่งดิ้นรนแล้วเพราะว่าเอออยู่ที่นี่อาจจะไม่รุ่งแล้วไปหาที่ใหม่อยู่ลักษณะนี้การไปหางานที่ใหม่ลักษณะนี้นะคะเป็นวัยแห่งการดิ้นรนบางคนมีความรับผิดชอบแต่หน้าที่แต่บางคนบอกว่าไปหาที่อื่นดีกว่า ลักษณะการหาความเจริญรุ่งเรืองจากที่อื่นนะคะอ่าพอ สามสิบหก ปีถึง สี่สิบห้า ปีนะคะเป็นวัยวัยอ่าสามสิบปีถึง สามสิบห้า ปีเป็นวัยสาวเป็นวัยแห่งความรับผิดชอบเป็นการวางแผนเป็นวัยดิ้นรนที่ต้องต้องหาจุดยืนจุดที่วางความสำเร็จของเรา พอ สามสิบหก ปีถึง สี่สิบห้า ปีเป็นวัยพฤหัสเป็นวัยใช้กันเรื่องของปัญญาสติปัญญาเราต้องคิดถึงฮะปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสเพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าวัยนี้เป็นวัยแห่งความรอบคอบทำอะไรก็แล้วแต่ดีแต่ไต่ตองติตองก่อนนะคะพอ สี่สิบหก ปีถึง หกสิบ ปีเป็นวัยฐานะแปลว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีและมีบ้านดีและนะคะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวสมบูรณ์และพอจน หกสิบเอ็ด ปีถึง เจ็ดสิบห้า แปลว่าเกษียณ วัยที่เราจบจากการทำงานเราเกษียณอายุและตอนนี้ก็เป็นวัยที่บางบางคน หกสิบ ปีไปแล้วก็คือไปเที่ยวไปไปเที่ยวตามอยากที่ต่างๆไปต่างประเทศไปเข้าวัดเข้าวาไปถือศีลปฏิบัติธรรมลักษณะนี้พอหลังจากนะคะ เจ็ดสิบหก ปีถึง เรียกว่า infinity อะค่ะแปลว่าการการทำงานของเขาเนี่ยคือว่าหมดอายุไขนะคะเกี่ยวกับเรื่องของนะคะการตั้งนะคะในเรื่องของ ดาวครองวัยนะคะเราจบดาวครองวัยด้วยนะคะเป็นอย่าลืมนะคะว่าถ้าในเรื่องของการเรียนกับครูแล้วเนี่ยนะคะถ้าชอบใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะเพียงหนึ่งคอมเมนต์นะคะแล้วหนึ่งไลค์นะคะและหนึ่ง subscribe นะคะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับครูกานดาด้วยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเริ่มมาให้ศึกษาให้รู้ในเรื่องของฤกษ์ฤกษ์ต่างๆที่เราจะต้องไปเรียนในเรื่องของการโหราศาสตร์ซึ่งการใช้ฤกษ์ต่างๆเวลาที่เราจะ ให้คลอดเวลาคนเขาจะคลอดลูกแต่ครูรู้ว่าให้เรียนแต่เกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานให้รู้ไปก่อนเพราะว่าอนาคตคุณเวลาไปเรียนเรื่องฤกษ์จะได้ไปเจาะจงในเรื่องของการให้ฤกษ์เต็มๆเพราะว่าจะมีเรื่องการคำนวณเยอะๆแต่ครูจะให้รู้ทั้งหมดก่อนคือว่า ยี่สิบเจ็ด ฤกษ์มีฤกษ์อะไรบ้างนะคะแล้วก็ฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ